สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่การ EVA GAMER EVA GAMER เจ้าเก่านะฮะ <coughs> ก็ มาเคาะสนิมกับ M-Star นิดนึงนะ เนื่องจากไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วตอนนี้เห็นน้องเอกเขาเล่นด้วย แล้วก็ จะดูว่ามีเพลงอะไรใหม่ๆบ้างมีท่าเต้นใหม่ๆอะไรหรือเปล่านะฮะ มีโควง cover อะไรใหม่ๆบ้างเปล่า ก็ผมไม่ได้เล่นนานแล้วตั้งแต่สมัย เดือนอะไรวะ ก่อนเนี่ย ก่อนผมจะ มา cast เกมก็เล่น M-Star แหละ แล้วก็ หายไปเลย หลังจากที่มา cast เกมผมก็หายไป คิวเคิลนี่หายไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือใครแล้ว นะ ก็เลยแต่ผมนะมากลับมาลองเล่นดูนะฮะ นะ ลองสร้างเล่นเลยดีกว่า <coughs> จะพูดพร่ำทำเพลงเล่นเลยดีกว่านะฮะ นี่ตั้งห้องไปเลย เรามาเคาะสนิมกันหน่อยนะฮะ กับเพลงเอ่อเพลงอะไรดี เพลงนี้ อืม เพลง Warrior ดีกว่าฮะ ของเพลงวง บี เอ พี นะครับ นะฮะ เอาระดับ อ่า ขอระดับกลางยากแล้วกันนะฮะ ไปเลยดีกว่า คนเดียวนี่แหละ โหมดฝึกนะฮะ เรามาเคาะสนิมกันดีกว่า เยี่ยม Yeah อ๋อฮะ ฉากหลังนี่ไม่ใช่สวนสยามนะฮะ <laughs> บี เอ พี อืม จังหวะช้าๆนะฮะ หนึ่งร้อยห้า บี พี เอ็ม นะฮะ เชียวว่าว ฮะ นี่มีกดเพิ่มด้วย <laughs> กันนะดำน้ำบุ๋มๆนะฮะ Warrior จ้ะ น่ะ รู้สึกว่าท่าจะไม่ใช่ cover นะ ถ้าเพลงนี้นะฮะ จะมีบางเพลงที่ cover ท่าเต้นนะ Get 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 down get down get down เฮ้อ ว้า เฮ้อ แน่นอนนะ ในระดับกลางยากนะฮะสำหรับ <laughs> มาเคาะสนิมนะ เดี๋ยวลองไปเล่นระดับยากดูนะฮะ กับเพลงอื่นแล้วกัน สำหรับคนที่เคยเล่นเกมเต้นเกมอื่นอาจจะ ลำบากนิดนึงนะฮะถึงพวกองดิชงออดิชั่นอะไรพวกนี้ มันจะกดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะฮะ แหมแต่งตัว คนละแนวเลยฮะ เจ้า ที่จริงอยากใส่ชุดว่ายน้ำเต้นนะฮะแหมแต่ถ้ามีสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำเต้นด้วยจะสุดยอดมากเลยนะฮะ <laughs> Get down get down เฮ้อ วงกระต่ายเถื่อน อะไรวะ มีประกาศอีก อืมอืม ท่านี้เหมาะสมกับการใช้ตัวละครชายเต้นเล่นนะฮะเนื่องจากเป็นเพลงของ เอ่อวงบอยแบนด์นะฮะ เราลองเล่นเพลง วงเกิร์ลแบนด์นี่ไงนะ วงเกิร์ลกรุ๊ปนะเกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปไม่ใช่เกิร์ลแบนด์นะฮะเกิร์ลกรุ๊ปดีกว่านะฮะเพลงเอ่อ เอ่อ So Cool แล้วกันนะ วงซิสตานะ เราจะลองดูว่ามันเต้นได้ cover ขนาดไหนนะ นี่เลยครับ ระดับยากไปเลยฮะ อย่าไปกลัวนะฮะอย่าไปกลัว Are you ready? ใช่กูไม่ใช่ lady นะฮะ I am man. Let's go let's go. Yeah เจ๊เจ๊ท่าเต้นมาแล้วครับ Sistar cover มาเชียร์ อ่าฮะ แหมเอลดีเนี่ยใช้ได้เลยนะ <laughs> เจ๊เจ๊ frame rate จะตกนะมึง ตกนี่จุ้งเลย เชื่อ เวฟที่สามแล้ว จะรอดหรือเปล่า นั่นไง อือหือ มาเป็นชุด ชิด ใครที่เล่นเก่งๆเลยอ่ะอย่ามาด่าผมนะว่าเล่นอ่อนเล่นกากนะฮะกูมาเคาะสนิมนะฮะไม่เล่นนานแล้วเนี่ย เล่นได้ขนาดนี้ก็บุญบุญหัวแล้วนะฮะ หัวกูไม่โตก็ดีใจแล้วนะฮะ เอานั่นไงมาแล้ว frame rate ตกแล้ว เชี่ยมาก เต็งฮะ frame rate ตก อืม แหม่ท่าเต้น เยี่ย ได้ไหมโอ้โหได้ครับคอมโบ เยี่ยม so cool be cool อีกสองเวฟเท่านั้น แสงสีตะการตา จัดไป สังเกตที่เอว เอวดีใช้ได้นะฮะ คอมโบท้าย เยี่ยมก็ใช้ได้อยู่นะฮะแม่ คอสนิมก็ใช้ได้อยู่แหละ ปานกลางฮะ ตบมือตบมือโอ้โหเยี่ยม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  <laughs> มีปีกด้วยนะฮะ ออกแนว dark ๆนะฮะ แต่ชุดนี่ every day is shuffling เราต้องไปเต้นเข้ากับเพลงหน่อยรู้จะมีเพลง ของ แอล เอ็ม แอล เอ็ม ฟู ป่ะวะเฮ้ยไม่ใช่ อะไรวะลืมชื่อวงไอ้สัส เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดิมีป่ะวะ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นี่ไง นี่ไง มาเลยครับ มาเข้ากับชุดเลยดีกว่าฮะ จัดไปครับ อีกเพลงเดียวเท่านั้นนะ พอละนะ สามเพลง มา ให้เข้ากับชุดหน่อยนะ เจ้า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  ฮึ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  กูว่าไม่รอด Yeah ว้าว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  เจ้าเจ้าเจ้า สมัย เล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว เกือบดำน้ำแล้ว เจ๊เนี่ย โอ้โหคอมโบได้เว้ย เจ๊เจ๊ อือหือ ได้เว้ย ที่ล็อก
Everybody just have a good time.
ชิดชิดชิดดำน้ำแล้วไงมึง กูว่าแล้วไม่รอด สิบเอ็ดเวฟด้วย Check that มาแล้วครับ ชิดแล้วไง อือหือ อือหือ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 มามาชุดใหญ่อือหืออือหือ ไม่รู้ว่าฝีมือระดับนี้จะท้าไฟกับน้องเอก HEARTROCKER ได้หรือเปล่านะฮะ หรือว่า <laughs> เราจะคนระดับชั้นกับเขานะแหม อาจจะโหดอาจจะมาโหด อีกสองเวฟเท่านั้น โอ้โหโอ้โห โอ้โหได้เว้ย คอมโบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อีกเวฟสุดท้ายฮะ Every day is shuffling ชิตโอ้โหดำน้ำตอนจบ จบ สุดท้ายก็เคาะฝีมือได้ประมาณนี้นะฮะ แม่ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันในคลิปต่อไปนะฮะ โยโย่ อย่าลืมนะฮะ ขอท้าไฟน้องเอกด้วยนะจ๊ะ